มิตร เด็กชายตะวันนางน้อย
เฮ้ยเฮ้ย
น้องตะวัน เด็กชายอัครชัยมณีวงศ์
น้องซีน
เด็กชายพลอาทิตย์ศรีพนมวัน
น้องฟรีน
เด็กชาย วัสวัสดิ์แย้มเปลี่ยน
น้องโอม
เด็กชายศิรพันธ์ธนสมบัติ
น้องเพล
เด็กชายวรพจน์รอดโพทอง
น้องจัส
เด็กชายรัชชานนท์จันเทศ
น้องเฟรม
เด็กชายธนพัฒน์แกงไทย
น้องภูมิ
เด็กชายภูผาแซ่เอี้ยว
น้องพาย
เด็กชายพาขวัญสอนเมือง
น้องเทน
เด็กหญิงพิพิชยาพายงไพศาล
น้องกล้วยหอม
เด็กหญิงอุทัยวันจิรานิวาตานนท์
น้องมีน
เด็กหญิงกัญญารัตน์แก้วประภัย
น้องกาย
เด็กหญิงสกุลจารโคชะ
น้องบีม
เด็กหญิงวิลาสินีสามงามวี
น้องน้ำตาล
เด็กหญิงวิลาสินีจ่ายกระโทก
มิ้น
เด็กหญิงกันทิมารุ่งเรือง
น้องแตงกวา
เด็กหญิงศิราวันโคชะ
น้องโฟ
เด็กหญิงนพสอนสิงห์เล็บ
น้องต้นอ้อ
เด็กชายวรเดชจันเทศ
น้องแยม
เด็กหญิงปณิตาสีทอง
น้องนาเดีย
สำหรับคุณครูผู้ควบคุมการแสดงนะคะ คุณครูรัศมีจันทกูลค่ะ เรียบร้อยไหมคะครูฉิงค่ะ เรียบร้อยนะคะชมชมการแสดงชุดส่งแจ๋วไป แอล เอ ได้ณบัดนี้ค่ะ
Yes, amazing.
อยู่อเมริกามานานยังคิดว่าไปทุกวัน บ่ได้ว่าอีสานนั้นอยากเกิดอาการก็เปลี่ยนเจ็บ สำเนียงอักเสบ something นิ่งติง อยากกินแจ่วปลาร้า แจ่วแจ่ว แจ่ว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  ตั้งแต่มา แอล เอ เคย say yes no okay ทุกครั้ง อยากกินแต่บอกคุณพ่อคือกินแจ่วปลาร้าบ้านเฮาขนมปังแทนข้าว คิดถึงบ้านเฮา
ก็ใส่ตาที่แบบว่าให้เห็นคนอื่นมาก วิดีโอใช่ป่ะ เจี๊ยบ เวลาจะทาตาให้เงาเงาเด็ก ใช้ซิมเมอร์มันจะแบบว่า เดี๋ยวหลังจะซื้อมาให้ ทาแล้วมันเงาเนี่ย เออ แสง เจ๊เจ๊ก็มีใช้เจ๊เอามาต้องสองสามอันเจ๊ซื้อมาใช้ ยิ้มมากเลยฟันหล่อ
มีก็หาได้ด้วยใจ
เรียกไปมองใครอยู่เรียกเสียไปดิเดี๋ยวไม่เห็นกล้วยหอม
โอ้ย บ่มีไฟ
เสียไปมองใครอยู่ ยิ้มยิ้ม
คนนี้คนนี้
ฝากรักมาในบัดนา ข้อความเล็กๆน้อยๆก็ส่งมาจักหน่อยจักนิด
มีดาวหน่อยหนึ่ง ผ่านตาแวบๆมันไม่เต็มเยอะ
เฟซบุ๊กนั้นเป็นเพื่อนไม่ขาดถ้าเบอร์โทรศัพท์ก็แชทมาบางเลขที่
เออก็มันไม่ให้ติดเยอะใจยักเอวนะ
คิดฮอดคิดฮอดกันบางวันนี้ว่าอยู่เงียบหายมิซีรี
มานั่งต้อยลูก
บ่มีแจวบ่มีแจวแล้วทางนี้บ่มีแจวแล้ว
ไม่เป็นไร
แอล เอ เหงาเด้นี่ Listen listen to me ให้ดีๆ ถ้าให้รอนานกว่านี้สิเอาฝรั่งมาตำแจว
เด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
เด้ออายเด้อเด้ออายเด้อเด้ออายเด้อเด้อเด้ออายเด้อ
ต้องเศร้าทำไมล่ะ ทางนี้ดีกว่าทางนี้ดีกว่าสิท่ามวน มาเต้นหุ้นส่วนความสุขล้วนๆความสุขล้วนๆม่วนใจงาม
ปรุงรสชาติชีวิตให้แซ่บจิ๊ดจิ๊ดในทุกอย่าง แซ่บคือกินต้มยำ
ๆมวนคือฟังลำซิ่ง
ลิงติงลิงติงลิงติงฟังลำซิ่งให้ใจละลอย
ลงตรงลงโตลงตรงอ้ายอยากชวนน้องสาวมาซิ่ง
บนโลกให้ทาง
ผสมชีวิตให้มันม่วนนิ่งให้ม่วนคือฟังลำซิ่ง
แซ่บคือกินต้มยำ เด้อค่ะเด้อ
เอาท่านนี้พากันยาวยาวยาวค่ะยาวยาวก่อนให้ม่วนสุดๆพาไปลุกจากความเหงาห่างเงาความทุกข์เบิ่งลูกทุ่งข้ามโขงทั้งมวลเชิญล้วนๆแห่งสิ่งแห่งซอย
ซอยพี่น้องฟังซอย อะซอยซอยพี่น้องฟังซอยสาวสำน้อยบอกรู้จักซุปตา บัดมาเห็นชมผู้อารยา บัดมาเห็นชมผู้อารยา นี่บ่ได้ลาซุปตาละครหนังตา อ้าวจังซี่ก็ว่าซอย
มาซอยแท้
ค่ะจบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลยนะคะ ค่ะเอาเด็กๆรับของขวัญจากผู้ปกครองนะคะ
อะตะวันไป
อ่าช่วยน้องด้วยลูก
ไปไปรู้ป่ะ
อย่าก้มลงไปมากนะคะ
เอาละ เอาป่ะ เอาดิ
รับดิ เอาแล้วลูกโป่ง ไม่ไหวก็พอพอติดก่อน